เอา สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาจะได้มาเฮียนฮู้วิธี หรือว่าประเพณีก๋านเลี้ยงผีปู่ย่าต๋ามความเชื่อของท้องถิ่น โดยเฉพาะแม่นบ้านเปียงเนาะ ตอนนี้เฮามารับฟังข้อมูลหรือว่าที่มาที่ไปของก๋านเลี้ยงผีปู่ย่า อันขอถามอ้าย ก๋านเลี้ยงผีปู่ย่านี่มีแต่เฉพาะบ้านเปียงเฮากา หรือว่ามีกี่หมู่บ้าน แล้ววิธีทำ เปิ้นทำอันช่วงเดือนไหนหาเดือนไหน
ผีปู่ย่านี่อู้เถิง มีเจียงใหม่ ละปูนนี่ก็มีหลายหมู่บ้านอยู่นะครับ แต่ก๋านเลี้ยงเนี่ยก็คือ เปิ้นจะเลี้ยงเดือน 9 เนาะ มันเป๋นก๋านแสดงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานตี้มีต่อบรรพชนเนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยมีผีปู่ย่าเนี่ย ซึ่งเปิ้นจะเลี้ยงกู้ปี๋ แต่ละตี้ก็อาจจะบ่เหมือนกั๋น อย่างตังบ้านเปียง
ครับ
ชนเผ่าลัวะอันนี้เปิ้นก็จะมีเป๋นข้าวอำเกือ ก็คือเปิ้นมีหัวหมู มีไก่ มีหยังปุ๊บเนี่ย เปิ้นเลี้ยงเสร็จเปิ้นก็จะเอามาซอย ซอย แล้วก็เอาคลุกกับข้าว แล้วก็จะมีขิง แล้วใส่เกลือเข้าไป
ครับ
คลุกเคล้ากั๋น
ครับ
แล้วเปิ้นจะ ก่อนหั้นวันเปิ้นจะเจิญเครือญาติ ก็คือญาติพี่น้องเนี่ย ว่า เออ พรุ่งนี้จะเลี้ยงเน่อนะ เปิ้นจะเจิญ
ครับ
มาเจ๊า ก่อนแจ้งทุกคนต้องมาละ
ครับ
พอเลี้ยงเสร็จเขาก็จะเอาข้าวเนี่ยกิ๋นด้วยกั๋นเป๋นเหมือนรวมญาติ
ครับ ครับ
ทุกปี๋ก็เหมือนกับว่ามันรวมญาติกั๋น
ครับผม
สืบสานมาเมินแล้ว เพราะว่าอาจจะ สมัยปู่ย่าตายายเปิ้นว่า เหมือนกับว่าเฮาอะ ตลอดปี๋มาเนี่ย อาจจะทำผิดหยังกับผีปู่ย่าเนาะ
ครับ
ทำปฏิบัติอย่างในบ้าน ผิดเถียงกั๋นกา เยียะหยังบ่ดี
ครับ ครับ
เปิ้นก็ถือโอกาสเนี้ยเป๋นก๋านขอขมาผีปู่ย่า แล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่อเปิ้น
ครับ
แล้วก็ขอพรเปิ้นเนาะ
ครับ
หื้อลูกหลานอยู่ดีมีสุข ปกปักฮักษา เอกะ ประมาณนั้น แล้วก็ขอพรขอหยังเปิ้นก็ดูแลลูกหลานเนี่ยกะ เปิ้นเจื้อว่าดวงวิญญาณเปิ้นจะดูแลเฮา
ครับ
ก็ทำกั๋นมากู้ปี๋ครับ
แล้วอันก๋านทำนี่มีก๋ำหนดเขต 1 เดือนเนาะ หรือว่าได้เลี้ยงได้ตลอด
จริงๆ จริงๆ เปิ้นเน้นเฉพาะเดือน 9 นะครับ
เดือน 9 เหมือนเดือนมิถุนาเนาะ
ช่วงมิถุนา ครับ มันเป๋นฮีตเปิ้นมาเมินละ
ครับ
เฮาก็สืบสานกั๋นมา
แต่ว่าของหรือว่าอาหารตี้เขาจะทำอันเลี้ยง บางบ้านก็มีหมูนะ หัวหมู บางบ้านก็มีแต่เฉพาะไก่ มันมีความแตกต่างกั๋นจะไดครับ
สมัยก่อนนี่ มันเหมือนกับว่าฮีตเปิ้นมาอย่างอี้เนาะแต่สมัยยุคใหม่เนี่ย
ครับ
เนื่องด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ข้าวของอาจจะแปง
อ๋อ
เราอาจจะลดลงมา อาจจะเหลือเป็นหมูเป็นชิ้นกา ไก่สักตั๋วนึ่งกา ก็โดยบ่จ๋ำเป๋นต้องหัวหมูอย่างบางครั้งนะครับ บางบ้านก็
ครับ
พูดถึงฮีตอย่างอี้เนาะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้วัตถุดิบค่อนข้างแปง
ครับ ครับ
เนาะ อย่างวันเนี้ย ผมเลี้ยงวันเนี้ย ก้าหัวหมูกับไก่อะกี่ตั๋ว สี่ตั๋วเนาะ
ครับ
ทั้งขาหมู 2,000 ครับ
โอ้โห
2,000 นะ
คือ
ซึ่งบางเตื้อ
ปรับเปลี่ยนไปตามเศรษฐกิจเนาะ
เปลี่ยนตามเศรษฐกิจครับ
ครับ
พูดถึงเฮาแสดงความกตัญญู
ครับ
เฮามีผลหมากรากไม้ มีของหวานเนาะ
อ๋อ
มีของคาวอี้ก็ได้ครับ
ครับ
แต่เนื่องด้วยตี้ว่าเพราะอะหยังเปิ้นถึงต้องใจ๊หัวหมูหรือจึงใจ๊ไก่ เพราะอะหยัง เพราะว่าเครือญาติมันจะเยอะครับถ้าจัดแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
มาเป๋น 10 เป๋น 20 ไอ้เนาะ
ครับ
ถ้าเฮาจะเยียะน้อยๆ มันบ่ปอกิ๋นเนี่ย ก็เลย อ่ะ ปี๋ไหนเตื้องก็เป๋นหยัง จัดกั๋นไป
ดูตี้เครือญาติตวยเนาะจ๋ำนวนของเครือญาติ
ครับผม ก็เปิ้นได้กิ๋นอิ่มแล้วก็เอาห่อไปฝากลูกหลานเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ย มันเป๋นกุศโลบายนะครับ คือคนได้ ปี้น้องได้มาจุมกั๋นมา
ครับ
แสดงความกตัญญูต่อบรรพชนโดย
ครับ
นี่คือกุศโลบายของคนโบราณ
ครับ
สมัยเก่า ซึ่งผมคิดว่าดีมากเลย
ได้ทั้งสองอย่างเนาะ
ดีมากๆ เลยครับ
โอเค
เป๋นก๋านสืบสานด้วยครับ
ครับ
โอเคครับผมเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้นำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิธีก๋านเลี้ยงผีปู่ย่าของชาวตำบลบ้านแม่ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็คือ เครื่องอาหารที่จะต้องกะเกียม เพื่อจะได้ทำเลี้ยงผีปู่ย่า หรือว่าผีเฮือน มีไก่ มีข้าว แล้วก็มีขิง อันนี้เป๋นก๋านกะเกียมเครื่อง บัดนี้เข้าไปเบิ่งวิธีก๋านเลี้ยง ก๋านเลี้ยงจะนิยมกั๋นผีปู่ย่าไว้ในห้องนอน ก็มีคำหมากบุหรี่ มีดอกไม้ธูปเทียน มีข้าวเจ้า แล้วก็โหยขิง น้ำ มีเครื่องในหมู แล้วก็ไก่ แล้วก็ผลหมากรากไม้ พวงมาลัยเนาะ จะนิยมกั๋นเฮ็ดในช่วงเดือนเนี่ย เดือนจูน หรือว่าเดือน 6 เลี้ยงผีเดือน 6 เนาะ ก็มีความเชื่อว่าปีนึ่งเลี้ยงเทื่อนึ่ง เพื่อจะได้ให้ผีปู่ย่าเปิ้นรักษาปกป้องคุ้มครอง เป๋นความเชื่อของชาวตำบลบ้านแม่ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ อีกจักหน่อยเปิ้นจะทำพิธีในการไต้ธูปไต้เทียน แล้วก็บอกกล่าวป่าวเตือนเชิญวิญญาณมาฮับเอาเครื่องไหว้ หรือว่าเครื่องบูชานี่ เปิ้นจะนิยมเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ นะ ก่อนตะเว็นขึ้นเนาะ คือเฮาต้องบูชาก่อนตะเว็นจะขึ้นเนาะ ว่าซั่นซะ มีความเชื่อว่าเปิ้นจะมาฮับเอาเครื่องไหว้ เครื่องบูชานี่ เครื่องเลี้ยงนี่ก่อนตะเว็นขึ้น ถ้าว่าตะเว็นขึ้นแล้วเปิ้นจะบ่มาฮับเอา เป๋นความเชื่อของเปิ้นเนาะ อันนี้ก็คือประเพณีก๋านเลี้ยงผีปู่ย่าของชาวตำบลบ้านแม่ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ บัดนี้เชิญผู้ชมมาฮับชมพิธีก๋านไหว้กั๋นเลย สาธุ สาธุ มื้อนี้มื้อสันวันดี มีสิ่งประกอบงาม ฤกษ์งามยามดี สว่างดี รุ่งเรือง ลูกเต้า ลูกหลาน บ่ละเฮ็ดเมือง บ่ละของเสา เครื่องดอกไม้ธูปเทียน ข้าวหมากโมลี ข้าวตอกดอกไม้ หัวหมู แล้วก็มีไก่ มีผลไม้หลากไม้ พวงมาลัย มาปู๋จาปู่ย่า วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ເທວະດາ ລຸກຂະເທວະດາຮັກສາ ປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງລູກຫຼານເດີ ມີໂຊກມີໄຊ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ເດີນທາງໄປເໜືອມາໃຕ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ປົກປັກຮັກສາ ມີໂຊກມີໄຊ ຮ່ຳຄູນລວຍ ຄ້ຳຄູນຄູນ ຄ້ຳຄູນຂຶ້ນ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງລູກຫຼານ ຢູ່ຕະຫຼອດປອດໄພ ແຄ້ວຄາດປອດໄພຈາກພະຍານອັນຕະລາຍທັງຫຼາຍທັງປວງ ຕະຫຼອດການນານເທີ້ນ. ເອົາ ຫຼັງຈາກລ້ຽງເຈົ້າທີ່ປູ່ຍ່າທັງໃນບ້ານໃນເຮືອນ ແລ້ວກໍອອກມາລ້ຽງເຈົ້າທີ່ ຫຼືວ່າລ້ຽງສານພະພົມເນາະ. ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າດິນ ປົກປັກຮັກສາບ້ານເຮືອນ ປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງ ແຄ້ວຄາດປອດໄພ ເຮັດມາຄ້າຂຶ້ນ ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ຕະຫຼອດປອດໄພ ທາງໄປເໜືອລ່ອງໃຕ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງລູກຫຼານ ໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน